สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับ สู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีครับ หลังเกมเมื่อคืน ไม่ได้ทำก่อนเกมเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> เหมือนทำก่อนเกมไปแม่งก็ไม่มีความหมายอะไรก็เลยไม่ทำนะครับ ก็เรารู้อยู่ดีแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนเตะนะครับว่า เราเขาเรียกว่าไงประสิทธิภาพทีมของเรานั้น จะไปยืนสู้กับซิตี้มันคงยากนะครับ FA ครับเมื่อคืนครับผมหลังเกมเนาะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เบรมลีย์นะครับผมก็เป็นเกมที่ <coughs> แฟนผีทุกคนมีความหวังแล้วกันนะครับ แต่ก็ความหวังล่มสลายตั้งแต่ยังไม่ถึง1 นาทีเพื่อนๆโอ้โหแบบฮะอะไรกันครับเนี่ย 12 13 วิ 1-0เย็ดเข้มันเป็นอะไรที่แบบมันคือความผิดพลาดนะครับของแดนกลางของเราเนาะนะครับ ที่ปล่อยให้อีไคกุลกันนะครับ ผมก็ยืนโล่งสักขนาดนั้น แล้วก็มันก็น่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับที่กุลกันหวดลูกนั้นแบบ half volley สวยมากนะครับผมคือเปิดมาคือผมยังหาเอาง่ายๆผมดูเถื่อนอะผมยังหาลิงก์ดูแบบไม่กระตุกยังไม่ได้เลย <laughs> คือแบบตกใจครับตกใจยังไม่ถึงนาทีเลยคือแบบเอาแล้วเหรอซิตี้อะไรประมาณนี้นะครับ เราไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของเราก่อนดีกว่าเนาะนะครับผมก่อนที่จะไปพูดถึงจังหวะที่เรารู้สึกอะไรแบบนั้นเนาะ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับของเราเนาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาด้วยตัวที่พร้อมที่สุดเนาะนะครับ แล้วก็ตัวที่ถือว่าเข้าแผนของเอริกเทนฮากมากที่สุดนะครับ ที่พร้อมที่สุดด้วยนะครับผู้รักษาประตูครับพี่เดเมื่อคืนนะครับพี่เดน่าจะโดนบ่นค่อนข้างเยอะนะครับ จากหลาย ๆ คนจากหลาย ๆสำนัก จากข่าวหลาย ๆ ข่าว จากผู้สื่อข่าวจากนักวิเคราะห์น่าจะโดนหนักพอสมควรสำหรับเดวิด DKR นะครับส่วนคู่เซนเตอร์นะครับก็เป็นคู่เซนเตอร์ที่ฟิตที่สุดณตอนนี้ครับราฟาเอลวารานนะครับกับวิตอร์ลินเดเลิฟครับแล้วก็มีแบ็กซ้ายเป็นทางลุคชอแบ็กขวาเป็นทางอารอน วานบิสซาก้านะครับแล้วก็ 3 ตัวตรงกลางอันนี้จัดมาแปลกๆหน่อยนะสำหรับผมนะแปลกมากคือมันสลับไปหมดเลยนะครับก็คือมีคาเซมิโร่นะครับกับเฟร็ดตรงคู่หัวแดนกลางนะครับเป็นกลางรับ แล้วก็มีทางคริสเตียน เอริกเซนนะครับเป็นจอมทัพเบอร์ 10 ซึ่งทำอะไรมากไม่ค่อยได้เลยวันนี้นะครับคริสเตียน เอริกเซนนะส่วนนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสวันนี้ขยับไปเล่นทางเกมรุกฝั่งขวานะครับมีฝั่งซ้ายเป็นทางจาดอนซานโชครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางมาคาราฟอร์ดถามว่าจัดแผนประมาณนี้ถือโอเคไหมโอเคนะถ้านะวงเล็บไว้ใหญ่ๆเลยถ้าทีมนั้นไม่ใช่แมนเชสเตอร์ซิตี้มันจะเป็นแผนที่โอเคมากมันจะเป็นแผนที่แบบ perfect สมที่เรารอดูแต่มัน ถ้าถามความรู้สึกผมที่มันแปลกนะ ก็คือเอาเฟร็ดไปยืนกับคาเซมิโร่อันนี้ผมพอเข้าใจ ผมพอเข้าใจว่าเอริกเทนฮากต้องการเกมรับตรงกลาง แล้วต้องการพลังงานที่จะบดบี้แดนกลาง แต่ถ้า <coughs> นะวงเล็บถ้าสั้นๆไว้ว่า เราไม่เอาอีริกเซนลงได้ไหม ถ้าเราต้องการพลังงาน ถูกไหม ถ้าเราไม่เอาอีริกเซนลงครับ ขยับบรูโน่มาอยู่ตรงกลางเหมือนกับช่วงเวลาครึ่งเวลาหลังอะช่วง 20 นาทีสุดท้าย ผมว่าบรูโน่เฟร์นันเดสดูเด่นขึ้นนะครับ ดูเล่นดีขึ้น ปีกขวาเป็นซานโชเหมือนเดิมไหมที่เขาเคยเล่นดี 2-3 นัดที่ผ่านมาแล้ว เอามาคาร์ฟอร์ดขยับไปเล่นซ้ายไว้ไอมาคาร์ฟอร์ดหน้าเป้าเหมือนเดิมแล้วกานาโชเล่นซ้ายไว้กระชากเหมือนช่วง 10 นาทีสุดท้ายที่กานาโชทำได้ ผมว่ามันจะดีกว่านี้ ผมไม่ได้บอกว่าเทนฮากคิดผิด ผมไม่ได้บอกว่าเทนฮากฝีมือไม่ถึงหรืออะไรนะ แต่ในความคิดส่วนตัวของแฟนผีแล้วกันนะครับว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเราจะรอเล่นแพ็คไม่ใช่รอเล่นแพ็คดิซิตี้บังคับให้เราเล่นเกมรับมากกว่าที่จะเล่นเกมรุก มันเลยรูปเกมมันออกมาเป็นแบบนี้ครับซิตี้ครองบอลพยายามโหมบุกซิตี้ครองบอลพยายามโหมบุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเล่นเกมรับแล้วรอสวน แต่ตัวผู้เล่นครับ อย่างอีริกเซนที่เป็นจอมทัพโอเค ผมเข้าใจเขาวางบอลแม่น เขา transition บอลได้ดี เปลี่ยนจากจังหวะจากรับเป็นรุกได้ดี แต่เมื่อคริสเตียนอีริกเซนไปยืนเป็นจอมทัพเบอร์10ตรงกลางครับ พลังงานตรงนั้นมันหายไปสำหรับผมนะ พลังงานในการบดบี้ตรงกลางมันหายไป ถ้าเปลี่ยนล่ะ ถ้าเปลี่ยนจากอีริกเซนตรงนั้นเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วเอาคนอื่นไปเล่นปีกแทน เอาความเร็วของมาคัส แรชฟอร์ดจาดอนซานโชกานาโชโจมตี มันก็จะโอเคนะ เออ มันก็คิดอีกมุมกลับว่ามันจะโอเค แต่ผมเข้าใจเอริกเทนฮากแหละครับว่าทำไมเขาถึงเอาอีริกเซนลงทำไมโยกบรูโน่ไปเล่นฝั่งขวา ใช้ผู้เล่นโจมตี 2 คนอย่างจาดอนซานโชกับมาคัส แรชฟอร์ดที่มีความเร็วอยู่ตรงหน้า 2 คน แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มอีกสักคนไหม มันก็จะดี ถูกไหมเออ พลังงานแดนกลางเราหายไปครับ พลังงานแดนกลางเราหายไปอย่างมาก เมื่อมีคริสเตียนอีริกเซนลงเมื่อคืน เพราะว่าอีริกเซนทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะวิ่งบดบี้คู่แข่งไม่สุดเหมือนกับเฟร็ดกับคาเซมิโร่เนาะนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ใครที่คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกผมหน่อย ใครที่คิดเห็นเหมือนกันต่างกันคอมเมนต์บอกผมที รูปเกมที่ออกมาเมื่อคืนเลยเป็นแบบที่ อย่างที่เราคุ้นเคยกับซิตี้ครับผม ครองบอลพยายามบุกใส่คู่แข่งสำหรับซิตี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พยายามเล่นเกมรับ แล้วก็พยายามสวนกลับให้คมๆนะครับ แต่เรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย แม้แต่นาทีเดียวซิตี้ได้1ประตูต่อ0จากอิคายกุนโดกันครับ เป็นจังหวะที่ซิตี้เขี่ยบอลนะครับกลับคืนไปให้ผู้รักษาประตู ออนเตก้าไหมเมื่อคืนที่ลงเนาะนะครับ โยนยาวขึ้นมานะครับ แต่ก็มันเป็นบอลฟรีคิกตรงข้างหน้ากรอบประตูแล้วครับ ลินเดเลิฟโหม่งสกัดแต่ไม่สุด ไปเข้าทางของกุนโดกัน แต่ก็มันเป็นลูกที่ไม่คาดฝันเหมือนกันนะ ที่กุนโดกันแม่ง half volley ลูกนั้นแบบตุ้มหายอะ่ะ แบบช็อก แฟนผีทั้งโลก <laughs> ช็อกแฟนผีทั้งโลกเลยคือเปิดมาแม่ง ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนบอลแค่คนเดียวก็คือลินเดเลิฟครับ โดนเลย 1-0 นะครับผมตั้งแต่ 12-13 วิแรก เร็วมากคือแบบ เฮ้ยเย็ดแค่มึงโดนเร็วขนาดนี้เลยเหรอแมนยู ตื่นกันหน่อยสิพวก ถ้า เราจะหาแพะรับบาปลูกนั้น <coughs> มันหาแพะไม่ได้อะมันคือความสุดยอดของซิตี้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะโทษไปก็DKR ไหม เหวอไปหน่อยนะครับ สมาธิยังมาไม่เต็ม แต่ก็เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้ ผมเข้าใจได้นะ คือมันมีลูกที่เราโดนแบบนี้ประจำนะครับ ตอนฤดูกาลนี้ก็แล้วแต่หรือว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็แล้วแต่ เราโดนแบบนี้ประจำครับเพื่อนๆประจำเลยสำหรับแมนยูนะ โดนตั้งแต่ 5 นาทีแรก 10 นาทีแรกอะไรประมาณนี้แต่ก็ ช่วงหลังๆมันดีขึ้นนะ แต่นี่ 12 วิ จิตเคแม่งรับไม่ได้ แต่นะครับเราก็ได้ลูกประตูตีเสมอมาเร็วในครึ่งแรกนะครับ นาทีที่ 30 ครับบรูโน่ เฟร์นันเดสเปิดบอลข้ามฝั่งไปให้อารอนวานบิสซาก้าโฉบเข้ามา กะว่าจะโหม่งแหละโหม่งชงเข้ามาข้างในนะครับ แต่ไปโดนมือแจ็คกริดนะครับ ตอนแรกผู้ตัดสินนะ ไม่ให้เป็นจุดโทษตั้งแต่นาทีแรกนะครับ ตั้งแต่จังหวะแรกปล่อยให้บอลเล่นไปก่อนแต่ VAR ครับ VAR มาเลย VAR ทวงว่า เฮ้ยจานลูกนี้ต้องเป็นจุดโทษ หลังจากที่ไปดู VAR มาครับแจ็คกริดแม่งโดนมือเต็มๆไม่เต็มหรอกโดนเฉียวๆแล้วบอลมันแฉลบนะครับ ก็ทำให้วิถีบอลมันเปลี่ยน เพราะโดนมือของแจ็คกริดก็ จุดโทษนะครับ จุดโทษ จุดโทษชัดเจนสำหรับผมนะจุดโทษชัดเจนเพราะมันโดนมือนะครับ ถึงแม้ว่ากินลิดจะหันหลังแล้วเพิ่งหันกลับมา แต่บอลแต่มือมันโฉงชางอ่ะมือมันโฉงชางออกมานะสำหรับผมนะ เออ ก็บรูโน่ เฟร์นันเดสยิงเข้าไปนะครับ หลอกออเตก้าได้สวยมากนะครับ กระโดดยิงจิงโจ้เหมือนเดิมเลย <laughs> บรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ1-0ใช่ดิ1ประตูต่อ1เราสามารถตีเสมอได้แต่ครึ่งเวลาแรกครับ มาจนถึงครึ่งเวลาหลังเย็ดเคโดนอีกแล้ว เป็นลูก set piece ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลูก set piece จากจังหวะที่ เฟร็ดนะครับผมเข้าไป เรียกว่าสกัดนะครับผมก็สกัดทั้งตัวทั้งหัวใจ ก็ฟาวล์นะครับ เรียกฟรีคิกได้แล้วแม่งความเทพของเดอบรอยคือตรงเนี้ย คือ vision การมองเดอบรอย มันกว้างขนาดไหนวะ มันเห็นทั้งสนามเลยหรือเปล่าว่ากุโดกันแม่งว่างอะ แล้วเป็นความผิดพลาด หละหลวมของเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ปล่อยให้กุโดกันว่างขนาดนั้นนะได้ไง คือแบบกุโดกันมึงเห็นลูกแรกแล้วใช่ไหม ว่ากุโดกันสามารถ half volley ได้สวยขนาดนั้น ไม่ควรปล่อยให้กุโดกันว่างตรงแถว2ตรงนั้นเลย แม้แต่วินาทีเดียว เดอะบอยครับหยอดย้อยๆมาให้กุโดกันนะครับผล บอลเหมือนจะไม่ดีนะครับ แต่กุโดกันนะครับ volley เข้าไปนะครับบอล กระดอนพื้น มีผู้เล่นบางวิสัยทัศน์ของ DKR 2-3 คนนะครับ DKR พุ่งปัดเกือบทันนะ ทันแล้วล่ะ แต่ว่าปัดไม่พ้นอ่ะบอลไม่พ้นประตูนะครับ ก็โดนไป2ประตูต่อ1หลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพยายาม ที่แก้เกม ส่งผู้เล่นตัวสำรองลงมา ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> แม็กทอมิเน่วอลเวคอร์ส กานาโชลงมาแล้วแม่งโคตรเด่น กานาโชลงมาได้จังหวะยิง2ทีนะครับ ยิงติดนะ จังหวะหนึ่งที่ปั่นโค้งๆอ่ะเกือบเข้าเสาสองอ่ะ จังหวะนั้นเสียดายมากคือแบบผมกัดฟันเลยลูกนี้ เข้านะ2-2นะ แล้วก็ต่อเวลาแม่งยาวไปถึงจุดโทษนะ เรามีโอกาส 50-50 นะ <laughs> ลูกนั้นนะคือแบบปั่นมันไม่โค้งพอเพื่อนๆลูกนั้นแบบ เสียดายมากกานาโชลูกนั้นนะครับ แล้วก็มีจังหวะยิงติด บล็อกลากไปติดถักกลับมาติดนู่นนี่นั่นกานาโชแม่งเด่นมาก เปลี่ยนลงมาแล้วแม่งโคตรเด่นแม็กทอมแม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้ วอลเวคอสลงมาพลังงานแดนหน้าสูงครับ แต่ไม่มีโอกาสได้สับไกล นะครับสำหรับวอลเวคอสนะ จบเกม 2-1 ซิตี้ได้ถ้วย FA ครับถ้วยนี้ครับ แล้วก็ยังอยู่ในเส้นทาง 3 แชมป์ ขึ้นอยู่กับอินเตอร์มิลานครับ จะหยุดซิตี้ได้ไหมสำหรับถ้วยของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ แต่ผมเชียร์ซิตี้นะ บอกเลยว่าผมเชียร์ซิตี้ ผมอยากเห็นซิตี้ได้ 3 แชมป์ ถ้ามันไปสุดเมื่อไหร่ซิตี้แม่งจะ drop เองเชื่อไหมเพื่อนๆเชื่อเปล่า เราให้ซิตี้ได้ไปเลย 3 แชมป์มึงได้ไปเลย ถ้ามึงจะสุดชนะแมนยูในถ้วย FA ได้ถ้วยพรีเมียร์ลีกแล้ว มึงเอายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ แล้วแม่งพูดถึงนะ อันนี้คือพูดแบบ ภาษาบ้านๆเรานะ แช่งให้มันได้3ถ้วย แล้วนักเตะกับโค้ชจะอิ่มตัว <laughs> ฤดูกาลต่อไปทีมอื่นจะเล่นง่ายขึ้น ความคิดชั่วๆครับ น่าเสียดาย ต้องถามเนาะ น่าเสียดาย น่าเสียดาย น่าเสียดายที่แมนยูโดนเร็ว น่าเสียดายที่ความผิดพลาดเกมรับของเรามันมีในคืนที่ผ่านมา น่าเสียดายนะครับ ก็เรามีโอกาส เรามีโอกาสนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาสเลยนะครับ เรามีโอกาสเยอะนะครับ ไม่เยอะ <laughs> โอกาสไม่เยอะ แต่เราก็พอมีโอกาสจะสวนซิตี้ได้บ้าง แต่เราทำไม่ได้เนาะนะครับ ก็เสียดาย เสียดายที่เราไม่ได้ถ้วยที่สอง แต่ถามว่าทำไมผมยิ้มได้อะเพื่อนๆ ก็ผมพอใจแล้วในฤดูกาลนี้ คือผมพอใจทุกอย่างของแมนยูในฤดูกาลนี้ละ จากทีมแม่งโคตรเละในฤดูกาลที่ผ่านมาได้ไปเตะแค่ยูโรปาลีก ฤดูกาลนี้เราสามารถดีดตัวขึ้นมาอยู่ท็อปโฟร์ได้ ได้อันดับที่ 3 จบในลีก ได้หนึ่งถ้วยที่เป็นคาราบาวครับ ถึงแม้จะเป็นถ้วยเล็ก แต่ก็เป็นถ้วยแรกของเอริก เทนฮาก เป็นการจุดเริ่มต้นที่ดีของเอริก เทนฮาก มีการเล่นทรงบอล แล้วก็ผู้เล่นบางคนที่กลับมาจากขุมนรกได้ ผมพอใจแล้วในฤดูกาลนี้นะ สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ รอเชียร์กันต่อไป แล้วก็เรามาตามข่าวเกี่ยวกับผู้เล่นกันดีกว่าเนาะ คลิปต่อไปนะ ว่ามีใครบ้างที่มีข่าวโดดๆมาช่วงนี้ก็มีใครบ้างอะ มีสามนักเตะจากอังกฤษใช่ไหม ถ้าทุกคนดูอยู่เนาะ ถ้าทุกคนดูข่าว ดีแคลน ไรซ์ เมสัน เมาท์ แฮร์รี่ เคน เรามาดูลุ้นดีกว่าว่าเราจะได้สักคนไหม สำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับ ไปก่อน บ๊ายบาย